แจ้งข่าวเรื่องนายผลในในายลุงผลนายลุงพลนะครับที่ทุกท่านเรียกนายลุงพลนี่นะครับปรากฏว่าศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก20ปีนายผลไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ทำผิดอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เลยตัดสินว่าเป็นฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผล ทำคุกเพิ่มเป็น26ปีหลุงพลไม่พอใจจะดีกาแล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวในระหว่างที่ดีกาผลออกมาแล้วครับสารดีกาไม่ให้ประกันตัวผมพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับขอบคุณท่านองค์คณะที่พิจารณาเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นที่สนใจ ของประชาชนคนไทยทั่วประเทศผู้ถูกฆ่าเป็นเด็กเพียงอายุสามขวบนนายลุงผลไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยรับสารภาพการที่ท่านไม่ให้ประกันตัวเพราะหนึ่งอันตาโทษสูงสองคาดว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ขอบคุณนยายการนะครับขอบคุณทังนยายการด้วยนะครับทําเรื่องคัดค้านไปนะครับบอกว่านายชัยพลเนี่ยได้เงินบริจาคไปเนี่ยตอนนี้มีฐานะร่ํารวยนะครับสามารถที่จะหนีได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีอิทธิพลนะครับมีอิทธิพลอิทธิพลที่ชาวบ้านไปหลงไหลเชื่อถือเขาโอกาสจะหลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงจังหวัดก็อยู่ใกล้ชายแดนก็ ผมสรุปให้ชาวบ้านฟังนะครับไอ้นายลุงพลนี่นอนคุกยาวๆนะครับนอนคุกยาวๆไปเลยนะครับโอกาสจะได้ประกันตัวเนี่ยถ้าผมมองในฐานะที่ข้ามวอดอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเนี่ยนะครับก็นอนยาวไปเลยครับและผมคาดว่าภายในอีก2ปีเนี่ยคำพิพากษาสารีกาอาจจะเพิ่มเป็น 26ปีเป็นจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตครับนะครับหรือประหารชีวิตนะครับไม่มีลดน้อยกว่า26ปีแล้วครับในลุงพลน,นี่มันมันฉลาดมันฉลาดฉลาดน้อยนะครับฉลาดน้อยโอ้ยอยากจะไปดีกาย,อยาไอเวรน,นะครับ ผมแนะนําตั้งแต่สารชั้นต้นยังไม่ตัดสินแล้วนะว่ารับสารภาพซะเถอะนะครับรับสารภาพซะเถอะแต่ก็ไม่เชื่อนะครับเอซี FC ก็มาลุมด่าผมนะครับก็เป็นไปตามอย่างที่ผมพูดใช่ไหมครับแล้วท่านรอนะครับอีกสองปีไม่นานนะครับสารดีกาผมเชื่อว่านะครับไม่มีทางลดน้อยกว่ายี่สิบหกปีมีแต่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มไปถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับก็ทำใจให้สบายเลยนะครับทำใจให้สบายนะครับเขาไม่สำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกผิดเลยนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็คงจะต้องไปรับกรรมในเรือนจำอีกนะครับนะครับแล้วก็ไม่รู้รุ่นพี่พ คนในเรือนจำนักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำนี้เขาเกลียดมากนะไอ้พวกข่มขืนผู้หญิงฆ่าเด็กฆ่าพอ่อฆ่าแม่เนี่ยก้มหยิบสบู่ลำบากก็แล้วกันนะครับลุงพลรูปร่างหลอด้วยรูปร่างหลอด้วยนะครับตามที่เอฟซีเขาบอกลุงพลหลอนะครับรลุงพลหลอนะครับเข้าไปอยู่ข้างในก็นลำบากครับเดี๋ยวดีก็ฟังข่าวเถอคนะครับนะฮะ ื่อว่าเข้าไปทั้งในเนี่ยโดนแน่โดนอัดถั่วดำแน่นะครับโดนอัดถั่วดำแน่นะครับมันเป็นสังคมสังคมคนชา้าคูกเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาจะจัดการกันนะครับอย่างที่ท่านทราบจากหลังพระนครอ,ออกมาเล่าให้ฟังหรือเอิญวัดใหญ่ออกมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ก้มเก็บสบู่ไม่ได้ก้มเก็บสบู่ก้นมันกระดกนะครับพวกก็เสียบนะฮะมาเนี่ยนะฮะและลุงพลมันไม่ใช่นักเลงนะครับเดิมก็เป็นชาวบ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าผมผมไม่ไปโทษเอฟซีลุงพลนะครับเพราะตอนนั้นเอฟซีลุงพลเนี่ยเข้าใจว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์และคนยากคนจนนะครับก็แห่กันไปวันหนึ่งสามรถบัสห้ารถบัสนะครับเอาเงินไปให้เขาถึงที่ไปบริจาคเขาถึงที่นะครับ านมองคนไม่ลึกซึ้งและก็ท่านไม่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการทำคดีอาชญากรรมนะครับก็ผิดพลาดกันได้คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เฝ้ารออยู่นะครับว่าชะตาชีวิตของนายชัยพลน,นี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมคาดการเข้าไว้นะครับมาเนี่ยวันนี้ไลฟ์ไม่ยาวครับเหนื่อยไปทําฟันมานะครับไปทําฟันมาประชุมก็โอ้โหเลือกประชุมลงมานะครับจะกลับมาพบหมอจะมาพบหมอฟันนะครับก็ไปเจอพี่คนหนึ่งนะครับเป็นอดีตตารวจนะครับท่านก็ ก็มารอแต่คุยกับพี่แกไม่รู้เรื่องนะครับนะครับคุยกับพี่แกไม่รู้เรื่องครับผมก็แนะนำในฐานะที่แกอายุเจ็ดสิบเอ็ดผมเจ็ดสิบนะครับผมก็เรียกแกพี่นะครับยศเกษยนระดับเป็นสารวัฒนะครับผมก็คุยกับทางครอบครัวเขานะครับว่าให้พาพี่เขาไปพบแพทย์ จิตเวชเถอะผมเป็นห่วงนะครับคือคุยไม่รู้เรื่องครับคุยไม่รู้เรื่องนะครับทางภรรยาเขาบอกเคยไปรับยามากินแล้วแต่ว่าแกไปดูคลิปอะไรกขาไม่รู้มีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับบอกยาจิตเวชเนี่ยหรือกินยาอะไรเข้าไปมันจะไปสะสมในตับในอะไรตั้งแต่นั้นแกไม่กินพอไม่กินอาการมันก็นั่นนะครับแต่ด้วยความที่เป็นอดีตตำรวจนะครับมีชันยศพันธ์ตำรวจโท ไปร้องที่โน่นที่นี่ร้องเต็มเอกสารเต็มเลยผมเป็นห่วงพี่นะครับถ้าพี่ฟังคลิปอยู่เนี่ยนะครับในฐานะที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันมานะครับผมเป็นรองผู้จัดการนะครับและพี่เขาเป็นสารวัตรอยู่นะครับพี่ต้องไปพบหมอครับไปพบหมอที่โรงพยาบาลตํารวจก็ได้ครับต้องรักษาตัวนะครับไม่นั้นเดี๋ยวกลัวพี่จะเครียดแล้วไปโดดตึกตายเข้าหรือไป ทำร้ายตัวเองหรือไปทำร้ายคนอื่นเข้านะครับตอนนี้ลูกเมียพี่ก็เครียดเขาไม่รู้จะทํำยังไงไม่มีใครจะบังคับเอาพี่ไปโรงพยาบาลได้นะครับพอบุคลิกท่าทางพี่ข้างนอกยังแข็งแรงพูดจาช,าชานความจําดีนะครับแต่ว่าด้วยความคิดมากเอ้ยมันก็แล้วแต่เวรนแต่กรรมนะครับเวรทนทกรรมก่อนนะครับ,รครบใคร เมื่อชาติปางก่อนทํำยังไงมาชาตินี้มันก็มาส่งผลนะครับทุกวันนี้เราไม่ปราถนาอะไรครับปราถนาแค่ว่าอย่าต้องไปเจ็บไปป่วยซึ่งมันปราถนาอย่างไงมันก็ต้องเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงกินได้เดินได้นะครับกินได้นอนหลับฝนตกก็ยังมีที่มุงหลังคาไม่เปียกนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนที่เขาขวัญผวานะครับ